สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี พอกันในช่วงนี้ประมาณบ่าย บ่าย สองบ่ายสาม นะครับตอนนี้ทีมงานก็ ตั้งเวทีเลยครับพี่น้องเล่นอยู่มื้อนี่มื้อนี้เล่นอยู่นี่แน่นอนครับมื้อแลงครับมื้อแลงมื้อแลง สอดแจ้งนะพี่น้องเด้อนะครับอย่าลืมมาให้กำลังใจนะครับ ที่วัด กุดลาดเหนือ แม่นบ่ วัดกุดลาดเหนือเนาะ วัดกุดลาดเหนือพี่น้องครับ นี่โอ้พระธาตุ ธาตุพระธาตุอันนี้นี่มีที่ไปที่มาครับพี่น้องครับ เป็นพระธาตุเก่าทับ ได้ยินว่านะ แต่ความหมาย อาจจะมีหลายก่อนครับ บ่รู้อ่าที่ไปที่มาเนาะ ต้องสอบถามไทบ้านว่าพระธาตุอันนี้เป็นจั่งใดมาจั่งใดนะครับ บ่ทันได้พ้อไทบ้านเพิ่นครับพี่น้องครับ บริเวณงาน ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ครับพี่น้องครับตั้งเวทีไปแบบนี้นี่ เฉียงเฉียงไปแบบนี้เออตั้งได้ครับพี่น้องครับ ตั้งได้ นี่สิเต้นพระเอกนางเอกเฮา เต้นพระเอกอูนี่ครับแต่บ่ทันได้มาดอกครับมีแต่เต้นเป่า เป็นเต้นเป่านี่หลังเวทีครับพี่น้อง หลังเวที <coughs> อยู่ประมาณนี้ครับพี่น้อง นี่คือ หลังเวที
นายมาแม่นข่อยนั่นน่ะไง ไง
ติดกับป่าบักนาวครับพี่น้องครับ ด้านหลังเวที แคบครับแคบแคบ ด้านหลังเวทีนี่แคบครับ รถชุดรถหนังกำลังมา ก็ได้มาพักแรมมีนี่สองคืนแล้วครับสองมื้อสองคืนแล้วนะ ในด้านครัวเฮา พร้อมที่ สำหรับมื้อแลงนี่พร้อมที่สิเล่นแล้วครับพี่น้องครับ มื้อนี้แม่หนุ่ยได้หยังกินเนาะวันนี้เนาะ
แม่นุ่ยกำลังเข้ายานอยู่ค่ะ
เมนู <laughs> กำลังนั่งส่งอยู่เนาะ
แม่น
ได้ตัวใดน่ะนั่งส่งน่ะ
ยัง
เขาส่งทางใน
ยังยังกำลังทำพิธีอยู่
โอ้ยังยังบ่ทันได้ได้แม่นบ่
จ้ะ
อ่าเดี๋ยวสิมาถามอีกรอบนึงว่าได้ตัวใด
จ้ะ
<coughs> เมนูหยังเนาะคือหอมหลายแท้
หมกปลาดุกค่ะ
หมกปลาดุก
หมกหม้อปลาดุก
โอ้นี่คือเครื่องครับพี่น้องครับ สุดสำหรับว่าเครื่องเครื่องนี่เฮ็ดแล้วแล้ว เนาะ สำหรับเครื่องปลาดุก
รอแต่เจ้าแม่ทรงเครื่องอยู่
ที่ รอแต่สิส่งเครื่องเข้าแล้วก็สิหมกครับพี่น้องครับมื้อนี้เมนูมื้อแลงนี่หมกปลาดุกเด้อพี่น้องเด้อนะครับ หมกดีๆใส่หัวหอมโอ้ยก็แซ่บคือกันแหละสุดยอดทอดมาเลยคือกัน ผู้ขี้ร้ายเนี่ยให้คือกันมันน่ะ แซ่บหลาย ทางนี้เฮ็ดหยังน้อนี่เนาะโอ้
เฮ็ดแจ่วพ่อ
หันลักษณะคือจั่งแจ่วกับบักม่วงเลย
แม่น
อืมแจ่วผงครับพี่น้องครับ ระวังคมที่สองมันบาดมือเด้อ <laughs>
แม่นบ่
คมที่สองมันสำคัญขนาดนี้ หันอยากให้พอดีต้องเอาบักม่วงมาทดสอบลองเบิ่ง
มาพ่อมากินนำกัน
อยู่ไสล่ะให้กินท่าน
บอกกับพี่ปอ
มาเว้าน้ำลายแตกให้ตายตายไปไปเลยน้ำก้นไป <coughs> พ่อค้าแม่ขายกันหลายครับพี่น้องครับ โอ้พื้นที่ นี่ครับพื้นที่ นี่คือ บักขามพี่น้องบักขามพันยักษ์มันมัน โอ้น้ำลายไหล กินแก้ง่วงครับพี่น้องครับผมมีทั้งบักม่วง บักม่วงนี่บักม่วงน้ำดอกไม้บ่นี่
บ่รู้จ้ะพ่ออันเด็กเจ้าสิเขาไปส่งมา
โอ้ยอย่า
โอ้
อย่าให้เป็น
หั่นบดแก้วอยู่ถ้วยมันธรรมดาได้นี่นะ พอแล้วน้ำลายแตกพี่น้อง
เออเป็นเซอร์ไพรส์
บักขามจะได้มันหน่วยใหญ่กระดอกกระเดีย
ว่าตัวไรห้าขวบเลย
เดี๋ยวพอซิมจะขอกัน
เอ้ยจ้า
สมบ่เนี่ย โอ้ยบ่สม
แม่นๆใส่จ้า
อืม สมมาเลย ว่า ว่าเขียว ขึ้นหมอกอแล้วไม่น้อยกินคอเดียว ขามจะได้มาพันใหญ่กว่าเราเดียวอืมสุดยอดสุดยอด อีกคอนึง กินคอใหญ่บ่ได้บัด อืม โอ้ยครับครับ อ๋อพอแล้วพี่น้อง ชม ไปเลยเลยครับ นี่คือด้านหลังเวทีพี่น้อง ติดกับปลาบักนาวอย่างดี มีก้อยซอยแซ่บบ่ต้องห่วงเลยบักนาวมี
ไอ้แป๊บเดียวรู้นะ
ได้บรรยากาศพี่น้อง นี่เลยครับที่เดินบริเวณงาน อ่าพ่อค้าแม่ขายกับว่างขายของหลายเติบนะครับหลายหลาย พุทธสายหลายเลย สุดยอดเลยนะครับ เอาแฟนครับไกลๆอย่าลืมให้กำลังใจเด้อพี่น้องเด้อนะครับ อย่าลืมให้กำลังใจ ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงร่วม ให้กำลังใจพ่อพญานำครับพี่น้องครับ อยู่วัดบ้านกุดลาดเหนือครับวัดกุดลาดเหนือเด้อพี่น้องเด้อ มือแรงนะครับ แท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ พอเวทีก็ลงแล้วเรียบร้อย พ่อค้าแม่ขายก็ว่าง ของแล้วเรียบร้อย อากาศพ่อตกมานี่เป็นชุ่มๆจังหน่อย สีฟ้าเป็นบาง ตะเวนจังหน่อยครับพี่น้องครับ <coughs> นี่ครับ กว้างเติบกว้างเติบอยู่ครับพี่น้องครับ มีขายอย่างแน่นอนพอขายไม่ขายนี่ <coughs> พ่อค้าแม่ขายกำลังมาวางขายของครับพี่น้องโอ้ คักคัก โห ลูกชิ้นแซมก็มีเต็ม <coughs> นี่คือบริเวณงานครับพี่น้องครับ รถถอยรถถอยรถถอย ไม่ <laughs> นี่แหละครับพื้นที่บริเวณงาน <coughs> ในงานนะครับ หม่องเบิ่งหมอลำก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับพี่น้องครับ โอ
ตักไข่ปลาอีกแล้ว
้ ฮะ
มื้อใดก็พ้อแต่ตักไข่ปลา
โอ้นี่บ่
มันสิบ่ยังกันบ่บาด
<laughs> โอ้ย เอารางวัลก็หลายดิเลย รางวัลใหญ่มีอยู่ดินี่แม่ พัดลมพัดแรงก็มี หวดมวยก็มี นี่ ตักไข่ปูไข่ปลาก็มีพี่น้อง นั่น รางวัลเพิ่นก็มีคือกัน ใหญ่ส่ำตัวนี้ พัดลมก็สี่ตัวมีแต่ตัวใหญ่ โอ้ เข้าท่าเข้าท่า นี่นะครับหกสากก็มี โอ้เข้าท่าอยู่ดอก อ่าสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้พี่น้องพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณแฟนคลับ เอฟ ซี ที่ติดตาม พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อนะครับครับผมสวัสดีครับ